เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินการเงินดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองโชคลาภเข้ามาแบบงงๆเรื่องของการงานช่วงนี้ถาโถมหนักมีงานมากมายให้คุณรับผิดชอบถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ามากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ห่างกันเพราะมีงานมากมายต้องรับผิดชอบแต่ก็ยังผูกพันกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดอาจจะได้พบรักต่างวัยหัวใจกลับมานุ่มฟูขึ้นอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินหากคนทำบุญมามากก็จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่รายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้คุณกลับมามีไฟอีกครั้งและรู้สึกว่าจะได้ใช้ความสามารถอีกครั้งเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิมไม่หวือหวาอะไรส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักจากการทำงานหรือการประสานงานเป็นเหตุสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินจะเข้ามาจากหลากหลายช่องทางคุณเป็นคนหาเงินเก่งลงทุนก็เป็นเงินงอกเงยมามากมายในช่วงนี้เรื่องของการงานการงานของคุณเข้าล็อกทุกอย่างตามแผนงานที่คุณได้วางแผนไว้ความสำเร็จก็จะได้มาแบบงงๆไม่ทันตั้งตัวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักกำลังเป็นคู่ที่ in love สุดหวานจนคนรอบข้างอิจฉาส่วนคนโสดจะได้พบเจอกับคนดีๆที่โปรไฟล์ดีและนำคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน การเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางแบ่งเก็บออมไว้หรือจะเป็นการลงทุนก็จะเป็นผลดีในอนาคตของการงานช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักอาจจะมีปากเสียงกันบ้างแต่ก็จะกลับมารักกันดีเหมือนเดิมส่วนคนโสดอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินจะต้องวางแผนการเงินให้ดีมีรายได้เข้ามามากแต่ก็มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายมากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานการงานของคุณก้าวหน้าแบบขั้นสุดโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็จะประสบความสำเร็จได้รับคำชมจากผู้ใหญ่มากมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นคู่สร้างคู่สมคู่รักพารวยเลยก็ว่าได้ส่วนคนโสดจะได้พบรักกับคนที่ดีๆโปรไฟล์ดีอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินจัดเต็มเลยตอนนี้มีเงินมากมายเข้ามามีทองมากมายเข้ามาทำให้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้คนอื่นมายืมเงิน เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นเดียวกัน แต่คุณจะเหนื่อยคูณสองไปเลยก็ว่าได้ผลตอบแทนคุ้มค่ามาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนจะห่างเหินกันมาสักพัก เพราะไม่หันหน้าเข้ามาคุยกัน ส่วนคนโสดทั้งๆที่รู้ว่าโสดตอนนี้ก็ยังไม่ได้เร่งรีบ ให้เวลาความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามารัวๆแต่กระเป๋าอาจจะขาดรั่วบ้างในบางครั้ง ควรวางแผนรายจ่ายให้ดี เรื่องของการงานความสำเร็จก็ดีอย่างดีเยี่ยม เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในบริษัท จนใครหลายๆคนก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นคุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่ร้อนแรงหอมหวานเท่าช่วงแรกแต่ก็ยังรักกันดีไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดจะได้เจอคนดีๆ ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณกลับมาสดใสอีกครั้ง ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ